ฉันก็อยากได้หลานเป็นผู้ชายสักคนนึง
ตอนนี้ค่ะเรากำลังจะพาที่บ้านเรานะคะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ ปกติที่บ้านเราไปเต็มที่ก็แค่ชะอำขยับมาหน่อยก็หัวหินแต่รอบนี้เราจะไปกันยันกุยบุรีเลยค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกในบ้านรัตนบุญบารมีทั้งหมดแล้วก็มีดินลิงลุนลี่แล้วก็มีเอื้อมีอะไรไปกันครบครอบครัวเลยนะคะ1 ปีเราจะไปกันประมาณ1 ครั้งเราก็ดีใจมากที่เรารวมตัวกันได้นะจ๊ะถ้าสมมติว่ารวมตัวไม่ได้ก็จะกินข้าวปกติอยู่บ้าน วันนี้คอนเซปต์ลายเสือเดี๋ยวไปดูกันอีกชัดๆอีกทีหนึ่งว่าเสือที่แต่งมาเสืออะไร แล้วก็สถานที่ที่ไปเที่ยวสวยไหมแล้วก็กิจกรรมของบ้านเรามีอะไรบ้าง เวลาไปเที่ยวทะเลเดี๋ยวพาไปดู วันนี้ปาร์ตี้ลายเสือจ้า เสือแต่ละคน อันนี้เสืออะไรอากบ ลูกแก้วเสืออะไร ย่าเสืออะไรอ่ะอาตูเสืออะไรอ่ะ
11 ตัว
เอฟใส่เสืออะไรอ่ะ
ไปกันไหน
เอื้อใส่เสืออะไร
เสือฮิปฮอป
ไหนใส่เสืออะไรกันอะ
เสือโคร่ง
ดูว่าแค่นี้แค่เบอร์กระจกนี้ คนละถ้ำเลยมั่ว ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า นี่นะจ๊ะเราก็พาที่บ้านมา ขึ้นไปดูข้างบนให้เขาพาไปดูข้างบนก่อนนี่ค่ะอันนี้เป็นชั้น2เวอร์มากอันนี้เป็นสระว่ายน้ำ นี่ปู่กับย่าห้องนี้ ซื้อไหม สวยเนาะ ชอบไหมจ๊ะ <laughs> ต้องซื้อเหรอ ตอนเนี้ยตังพอแค่บ่อนี้ สมควรไหมที่ไกลเนาะเพราะไม่งั้นเราก็น่าจะรั้วมะขาม <laughs> นี่บ้านเวอร์มาก นี่นะจ๊ะ ใช่ข้างบนเป็นสระว่ายน้ำแล้วนี่ก็ติดทะเลเลยติดจริงไม่ต้องเดินไม่จกตา เวอร์มากมึงมันคือแบบ สวยไหม เออ นี่จ้ะมาถึงช่วงเย็นนะจ๊ะบรรดาอาสะใภ้เขาก็จะแบบถ่ายรูปแบบเซ็กซี่กันนะจ๊ะแบบแบบฉันมันยังไงมันแต่ละคนมันเซ็กซี่กูรู้แล้วพื้นฐานความเซ็กซี่กูได้มาจากใครนะจ๊ะ นี่เลยแต่ละคน มันใส่ส้นสูงกันลงไปเลยจ้านะส้นสูงมันลงทะเลไปเลยแต่ละคนนะ มันความเซ็กซี่ของบ้านฉันจ้าอ้าวนี่ก็เอาเขาด้วยทีละคนอ้าวโอ้โหพุง นี่แหละอ้าว นี่จ้าแล้วก็มองไปข้างบนนี่คนนี้จ้า ก็จะกำลังจะขอย่าลงมาเล่นน้ำย่าก็กลัวจะทะเลพัดไป เอาไงงั้นไปคนเดียวนะโอเคไม่สนใจแล้วไปแล้วบ๊ายบาย นี่จ้าอันนี้ก็คืออยู่บ้านก็กินหมูกระทะพอไปถึงนี่ก็
หมูกระทะ
<laughs>
ปลามงปลาหมึกกุ้งเกิ้งไม่มีนะ
ตั้งแต่เด็กจนโตเรา
แสงมาแล้วจ้า
เอาต่องทำไมหน้าแดงขนาดนั้นนะย่าต่องหน้าแดงมาก
โอ้โหไม่แดงฟันนี่มัน
น่าจะจบที่นี่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
ไปไหนหรอก
1 ชั่วโมงต่อมา
ไปเอื้อไป
น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกาเวลา
เอ็มไม่ชอบคนร้องเพลงลูกทุ่ง
นี่ก็ฟังมึงร้องเพลง
คืนนี้เราจะมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดนะจ๊ะของอาเซอร์ไพรส์ของเรา ไม่ได้เซอร์ไพรส์กี่ปีแล้ว
โอ้โห นานมาก
อันนี้คือทำเองเลยนะเค้กอะนักร้องสนุกไหม
ร้องเพลงประมาณ100 เพลงแล้วตอนนี้
ล่าสุดลินลี่
กินเลย
โอเคไหมโอเค
เล่นเกมกันดีกว่า เริ่มเลย
เลขอันตรายที่เท่าไหร่
30
30ไม่เกินกี่จำนวนอาสามจำนวน
1 2 3
4
5 6
7 8 9
10 11 12
เออ
15 16
17 18 19
20 21 22
23 24 25
26 27 28
29เอากบกิน
หมดแก้ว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 
เอา56
56
ไม่เกิน4
ไม่เกิน4จำนวนเริ่ม
1 2 3
4
5 6 7
8 9 10
11 12 13 14 15 16 2 รอบ
17 18 19 20 21 22 23
24 25
26 27 28
29 30 31
32
33 34 35
36 37 38
39 40 41 42 43 44
เอาแล้ว
47
47
49 90
เอาเฮียแล้ว
เท่าไหร่
51 52 53 54
55
ว้ายได้ อันนี้คือ activity บ้านเราในการแบบ ตอนนี้หน้าเกดแดงมาเกงกันตรงนี้
และแล้วเวลาก็มาถึง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
คนละครึ่งคนละครึ่ง ให้โลกมันรู้ไปให้โลกมันรู้
ฮึบ เอ้ จบวันนี้ไปแล้วค่ะจ้า1วันก็ทุกคนก็เมากันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็คือ มันอิ่มความสุขจนล้นออกปาก นอนจะแข่งยังไม่ได้เลยมันสไลด์ออกจากหัว เช้ามาทุกคนก็ เล่นนะ
มาวางไว้ทำไมวะโถ่ เดี๋ยวมันตกลงสระเนาะ
อันนี้จ้ามื้อกลางวันก็เป็นส้มตำ โอเค กรุงเทพไม่มีราชบุรีไม่มีส้มตำให้ทายมือนี้เท่าไหร่
1,000
800
เฉลยคือ
650
600 บาทหมดเนี่ย
หมดนี่
หมดเนี่ย600 บาท
ต่อไปเราขับรถไปกินที่นี่ดีกว่า
เฮหน่อยจ้า รับปริญญาเหรอ ฮัตบีดฮัตบีด หยิกเลยโบหยิกทำมือไงหยิกอ่ะ นี่นะจ๊ะเป็นเมนูเย็นของเราวันนี้ ชื่อเมนูว่าอะไรย่า
ปลาหมึกย่างจ้ะ
ปลาหมึกย่างมันต้องใช้ยังไงเคล็ดลับมันคืออะไร
มั่ว
<laughs> เคล็ดลับคือมั่วเหรอ
มั่วไป
อันนี้นะจ๊ะเป็นปลาหมึกนะจ๊ะนี่มาขอดูหน่อยนี่ปลาหมึกไข่นะจ๊ะจากแม่จันสีนะจ๊ะ ราคาถูกมาก
ญี่ปุ่น
เป็นอะไรจ๊ะอันนี้
ก็อยากทอดเลย
ทอดปลาทูใช่มาทะเลต้องกินทอดปลาทู
ปลาทูไปทำอะไรนะ
ยังไม่ต้องผ่าที่ฟักไส้เอา
เอาแล้วเอาแล้วสอนไปเชฟป้อม
อ๋อ นี่นะครับ ตอนเขาไข่ปลาทูนะครับ นี่แกะตรงนี้นี่ตรงนี้
แล้วจะเอานิ้วใส่ไปไหน
อะไรอ่ะ
ดึงเอาไส้มันออกมา นั่นแหละ
ย่าสอนย่าสอนครับ
ใช่ นี่โอเคแล้วนี้ทำเมนูอะไรจ้าคนนี้
รออยู่รอ1 2 3อยู่
นี่เรื่องปูและอะไรก็ไม่รู้
แกะให้ด้วยจ้า อันไหนลายเสือเนี่ยกุ้งหรือหญ้าเนี่ยสรุป
กุ้งย่าลายเสือ
นี่ทำเมนูอะไร
จิ้มซีฟู้ดจ้ะ
ไม่นั้นก็เอาด้วยไม่นั้นอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มซีฟู้ดไทยมุง
ซีฟู้ดไม่ต้องตำเหรอ
ตามสิคะหั่นก่อน
แต่หั่นก่อน
ใช
มาพี่น้ำมา
่
หั่นเพื่อความอะไรอ่ะ
มันจะได้ไม่ใหญ่ตำเสร็จเร็วๆ
เชฟเอียนโทรมาร้องไห้แล้วไม่เคยเจอสูตรนี้
ทำไหม
ไม่ทำนี่นะจ๊ะก็เป็นหมูกระทะร้านเดียวกับเมื่อวานชื่อร้านว่านินจาสาขากุยบุรีนะจ๊ะ อ่ะยังไง นี่ปูหรือย่าเนี่ย <laughs> นี่นะจ๊ะวันนี้เป็นเมนูตอนเย็นเดจาวูมากเพิ่งจะกินไปเมื่อกี้มาอีกแล้ว <laughs> เรามาทะเลเพื่อเรามาพักผ่อนอันนี้คือพักผ่อนจริงๆเนอะไม่ได้วุ่นวายกินกับนอนของแท้
กินเอง
หลังจากเมื่อเย็นใช่ไหมที่เรากินข้าวกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนกลางคืนว่ากิจกรรมจะเป็นเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวพาไปดูจ้ะ โอ้โห เดจาวูมีแต่คนง่วง นี่ก็ง่วงนั่นก็อิ่มโอ้โหแต่ละคน นี่จ้า กระเป๋าตังพัง ไหนดูสิกระเป๋าตังพัง
ใช้ยังไม่เป็น
นี่ดูสิ นี่เป็นย่าเราเองนะทุกคนบอกว่าไม่อยากได้แต่แค่บอกว่ามันพัง <laughs> ชอบไหม
ชอบมาก
จ้า อ่ะแล้วในถุงมีอะไรอีกเครื่องสำอางหมดวันนั้นใครบ่นแป้งหมดจ้า หมดทุกราชบุรีมันไม่มีห้างไม่มีอะไรเลยมันแบบหมดอย่างเดียว
โอ้ เปล่าเปล่าอะดิ
กระเป๋าป้าพอแล้วนะกระเป๋าป้า ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะจะบอกว่ามันเป็นการเที่ยวมันไม่ได้มีสาระอะไรหรอกมันแค่แบบว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวมันก็สนุกสนานดีบ้านเอ็มมาเป็นเขาเรียกว่าไงนะเอฟครอบครัวใหญ่เนาะบ้านเราอะครอบครัวใหญ่เวลาจะไปเที่ยวกันแต่ละทีก็ต้องพากันไปแบบนี้แหละก็ต้องตะเวนกันไปใครนะคะที่ยังแบบยังมีโอกาสที่จะเจอครอบครัวยังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็พาเขาไปเที่ยวบ้างมึงรอยยิ้มของคนในครอบครัวทำให้ชีวิตเราฟูขึ้นแบบ นี่ไม่ฟูแล้วปีเงินมันทำให้แบบใจเราฟูขึ้นจริงๆอ่ะก็มีโอกาสก็พาไปเที่ยวนะจ๊ะก็มีแค่ที่บ้านแหละที่ไอ้นี่เราที่สุดนะจุ๊บจุ๊บ